สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน มาฮอดเฮือนแล้วก็ กินข้าวไปตัดผมมาใหม่พี่น้องก็มาล้างเห็ดปวกบัดนี้ นี่เห็ดปวกเนาะ งามๆเลย นี่เห็นแต่ตีน กำลังจูม ตัวจูมตัวดอกเนาะแล้วก็เห็ดรวม ได้หลายเติบ งามงามเนี่ยพี่น้อง เห็ดปวก ล้างหนึ่งกิน กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วแต่คนมักพี่น้องไอ้แกงหนึ่งเห็ดส้มก็ได้เห็ดปวกนี่ เห็ดส้มเห็ด แบบส้มซีนก็ได้ น้ำเขาก็ แช่น้ำเกลือไปแล้ว มื้อนี้แดดออก น่าสิออกหลายบาดนี้กระติกน่าสิหลายกว่าเก่า แดดแห้งขนาดมื้อนี้ สงสัยสิหมดฝนแล้วแหละ เห็ดน่าสิ เต็มป่า บาดนี้เนาะแดดออกโอ้คักขนาด หลังจากตกมาเป็นอาทิตย์ คู่มื้อคู่มื้อ ล้างเห็ดนี่ต้องใช้เวลาแหน่ เพื่อสะเกียด นี่สิเป็นเห็ดไข่ เห็ดไข่ดอกใหญ่ ปิ้งป่นจี่ป่น คันภาษาผู้ไทยอันนี้นะเขาเอิ้นเห็ดปวก ส่วนอันนี้นะเขาเอิ้นเห็ดตาบ คันบ้านเขยหล่านะเนาะ ภาษาผู้ไทย มีหลายเห็ดนะพี่น้องเอ้ย เห็ดกอก็มี เห็ดกอก็งามงามพุ มีแต่อันงามๆเลยเห็ดกอแดง ผสมผสานเลยมื้อนี้ มีกูเห็ดเห็ดเผิ่งก็มี จนดอกย้วยเลยเห็ดเผิ่งนี่เฒ่าเลย วานนี้แกงแล้วมื้อนี้สิ นึ่งกินมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน นึ่งเห็ดรวม เห็ดปวกเห็ดกอแดงเห็ดตาบเห็ดไข่เห็ดเผิ่ง มีอยู่สามสี่เห็ด ช่วงนี้เห็ดกำลังเริ่ม เริ่มออก งามๆเลย ล้างง่ายนี่เรา แช่น้ำเกลือไปประมาณสามสิบนาที อืมงามเลย นะ อันนี้เห็ดไข่ จุ่มๆ หอม อันนี้ก็แมน หลายๆเติบพี่น้องมื้อเช้านี้ก็ได้ ตัวนี้เป็นดอกย่างแข็งๆเลย ดอกก็มี จูมก็มี เห็ดกอก็กำลังเริ่มออก ยังบ่เห็นแต่เห็ดละโงก ยังบ่ทันออก ไกลหน้าเห็ดดินเห็ดหยังก็ออกมาเลย เหลือแต่เห็ดแนวเดียว ประมาณสองสามน้ำสี่น้ำบ่แล้วมันจั่งสิเกลี้ยง อันนี้เห็ดคก เห็ดนี่มีหลายสายพันธุ์ขนาด มีหลายชื่อขนาด เป็นร้อยเป็นพัน เฮ็ดแนวกินได้ก็หลายเฮ็ดแนวกินบ่ได้ก็หลาย อาศัยความชำนาญอาศัยเคยหาเอาเนาะ จื่อเอาว่าตัวใดเคยกินตัวใดบ่เคยกิน เสียงเพลงลอยมาเลยพี่น้อง นี่เห็ดเฮา งามเลย ล้างแล้วก็สินึ่ง กินพี่น้องเอ้ย นึ่งจำแจ่ว คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี